สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาตั้งค่าเกม ROV นะครับไม่ให้เกมกระตุกนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มือถือนะครับสเปคเก่าแล้วนะครับสเปคไม่แรงมากนะครับมีแรมแค่สองจิกนะครับไม่เกินสี่จิกนะครับ แก้ปัญหาที่ว่าเล่นแล้วมันชอบกระตุกแล้วก็แหลกนะครับบางครั้งก็เล่นไปก็แหลกนะครับค้างมั่งเด้งออกมั่งนะครับ วิธีนี้นะครับจะช่วยให้คุณผู้ชมเล่นเกม ROV ได้ลื่นขึ้นนะครับก่อนอื่นให้คุณผู้ชมนะครับ ไปที่มุมบนนะครับเป็นรูปฟันเฟืองนะครับข้างๆซองจดหมายเนาะนะครับคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมไปที่ทั่วไปนะครับแบบนี้นะครับ เขาจะมีภาพ เอช ดี นะครับให้มาที่มาตรฐานนะครับ ภาพแสดงผลนะครับให้มาที่ต่ำนะครับต่ำมากเลยนะครับ Particle นะครับผม ให้มาที่เนี่ยครับ เอาให้สุดเลยนะครับมาด้านซ้ายนะครับแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่หมวดหมู่ตั้งค่าสนามรบครับ นี่ครับผม ให้คุณผู้ชมมาที่ เอฟ พี เอส นะครับผมให้ประหยัดไปเลยครับตรงนี้นะครับแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมปรับมาสูงนะครับจะทำให้เครื่องร้อนเร็วแล้วแบตหมดเร็วนะครับผมแต่แนะนำให้เป็น เอฟ พี เอส นะครับ อ่าต่อมาครับเค้าโครงตรงนี้นะครับปิดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องนะครับต่อมาสกิ skin creep กับป้อมนะครับแนะนำนะครับถ้า เครื่อง นะครับสเปคไม่แรงจริงๆนะครับผมแนะนำให้ไปก่อนนะครับตรงนี้เนาะ นะครับถ้าไม่ส่งผลในการเล่นเกมเท่าไหร่นะครับในการแสดง skin creep กับป้อมเนาะนะครับ แนะนำให้ปิดตรงนี้ไปหลังจาก ก็ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปทดลองเล่นเกมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทดลองฮีโร่นะครับผมครับผม นะครับ ก็ไม่สะดุดอะไรนะครับ นะครับผมประมาณนี้ครับผมวิธีการรีวิวนะครับฮีโร่นะครับแล้วก็การเล่นเกมนะครับของ ROV นะครับเนี่ยครับไม่แหลกเลยปกตินะครับถ้าเล่นไปก็จะแหลกนะตั้งค่าไปนะครับผมเพื่อให้นะครับ ตัดบางฟังก์ชันในการเล่นเกมนะครับเพื่อให้ประหยัดพลังงานเนาะแล้วก็ประหยัดทรัพยากรด้วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยในการทำให้เกมเราไม่กระตุกแล้วก็ไม่แหลกผมวันนี้สวัสดีครับ